มาแล้วจ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้ 8 นาฬิกาเศษๆเนาะ หลังจากที่ทำภารกิจยามเช้าเสร็จเรียบร้อยก็มาทักทายคุยกันหน่อยเนาะเพื่อให้ <laughs> เกิดการสม่ำเสมอนะในการออกมา พบปะพูดคุยสร้างพฤติกรรมนิสัยสันดานให้กับตัวเอง <laughs> ก็ทำต่อเนื่องมาตลอดหลายวันแล้วเนาะน่าจะเป็นประมาณ10วันได้แล้วมั้ง สำหรับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะดิมมีเวลาประมาณ 15 นาทีเนาะ วันนี้ดิมจะมาแชร์พลังงานในเรื่องของ การวางแผนชีวิตซึ่งจริงๆแล้วดิมก็พูดมาตลอดเนาะ ดิมก็คุยกับเพื่อนๆมาตลอดอยู่แล้วรวมทั้งก็ดิมก็ปฏิบัติการกับตัวเองมาตลอดแต่คำว่าชีวิตเนาะเส้นทางชีวิตมันก็มีทั้งปัญหาอุปสรรค มีทั้งการเปลี่ยนแปลง การพลิกผันไปตามสิ่งเร้าหรือสิ่งที่เข้ามากระทบเรา นะมันไม่ซ้ำเนาะโลกคือการเปลี่ยนแปลง ทุกลมหายใจของเราคือการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดิมจะแชร์ในตอนนี้ก็คือดิมเขียนแผนชีวิตรายวันทุกวันนะก่อนนอนเนาะแล้วตอนเช้าก็มาทบทวนแล้วก็เริ่มปฏิบัติการไปในแต่ละ อย่างในแต่ละอย่างให้ละเอียดลงไปเรื่อยๆเวลาเราเขียนแผนชีวิตเนาะ เขียนระยะยาวรายปีมารายเดือนรายวันรายชั่วโมง กันเลยเนาะตอนนี้ ซึ่งตั้งแต่เช้ามาดิมก็ปฏิบัติการตามแผนเสร็จสิ้นไปหลายอย่างแล้วเนาะ <laughs> เริ่มตั้งแต่เก็บที่นอนเลยแล้วกันเนาะดิมก็ทำตามนี้ ส่วนในแต่ละวันน่ะถามว่าแผนบางทีดิมเขียนขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเนี่ย9อย่าง10อย่างเนาะ เยอะแยะไปหมดเลยนะเขียนถามว่าดิมทำได้ครบไหมจริงๆแล้วก็ไม่ครบ ไม่ครบหรอกเนาะหรือบางทีก็ ครบบ้างบางทีก็เกินด้วย แต่ขั้นตอนหรือว่าช่วงระยะเวลาที่เราทำบางทีมันเปลี่ยนแปลงได้มันเปลี่ยนแปลงไปได้ สั้นยาวเราให้เวลากับสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งเวลาที่เราฟิกไว้เนี่ยบางทีดิมเขียนเป็นเวลาไว้เลยนะว่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงทำอะไรกี่โมงถึงกี่โมงทำอะไร แต่บางทีมันอาจจะยืดหรือว่ามันอาจจะติดพันต่อไปหรือบางทีก็เขียนระยะไว้ยาวแต่ทำเสร็จเร็วก็มีเนาะ หรือว่าบางทีเราอาจจะสลับเอาแผนที่2ที่3ลงไปไว้เป็นแผนที่9ที่10สลับเอาแผนที่10ขึ้นมาไว้เป็นแผนที่2อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยดิมจะให้ ประโยคหนึ่งว่าที่ดิมใช้มาตลอดนะก็คือว่าแผนน่ะมันเปลี่ยนได้ แต่เป้าหมายเดิม เป้าหมายระยะยาวที่เป็นรายเดือนรายปีของเราเนี่ยมันยังอยู่ในเป้าหมายใหญ่เป้าหมายเดิมแต่รายละเอียดที่เราซอยลงมาเป็นเป้าหมายระยะสั้นเล็กๆเนี่ยมันเปลี่ยนได้ แต่เราอยู่บนเส้นทางที่เราจะพาเราไปสู่เป้าหมายใหญ่นั่นแหละ แต่มันสามารถเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบแต่เราจะไม่ละทิ้งเป้าหมายสำคัญหรือเป้าหมายหลักของเรา และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในแต่ละวันเราพยายามประคองสภาวะจิตใจสภาวะอารมณ์ ภายในของเราเนี่ยให้มันอยู่ในสภาวะที่งดงามในสภาวะที่อยู่ในความสุนทรีในความลื่นลมอยู่ตลอดเวลา นะแล้วมันก็จะไป ดึงดูดหรือพาสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาหาเราตลอดสิ่งที่เราไม่ปรารถนามันจะเข้ามาไม่ถึงเรา นะเลือกอยู่ในจุดที่พลังงานสูงสุด เลือกเป็นตัวตนที่สูงสุดของเรานะจากภายในออกมาก่อนนะแม้กายภาพมันจะยังไม่เป็นไปตามนั้นแต่ข้างในของเรา 100% เดี๋ยวมันก็จะ พาเราไปสู่ เป้าหมายหลัก ที่เราต้องการเอง ในแต่ละวันเนี่ยดิม ลองมาประเมินตัวเองย้อนกลับไปนะ เป็นเดือนเป็นปีย้อนกลับไป บางครั้งบางวันดิมก็รู้สึกว่าดิมไม่บรรลุเป้าหมายในรายวันเลยนะ มันอาจจะแผนไว้10อาจจะได้ ไม่ถึงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เป้าหมายรวมเมื่อสรุปเป็นรายเดือนรายปีหรือว่าจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยดิมรู้ว่าดิมไม่เคยออกนอกเส้นทางของเป้าหมายหลัก ที่ดิมตั้งไว้ให้กับตัวเองเลย มันยังอยู่บนเส้นทางแต่ ข้างทางมันก็จะมีสิ่งที่ให้เราได้เก็บเกี่ยวชื่นชมหรือเก็บประสบการณ์ใช่ไหม เราอาจจะแวะ ชมดอกไม้ข้างทางบ้างเราอาจจะแวะ ดูวิวทิวทัศน์ <laughs> ชมนกชมไม้หรือเราอาจจะสะดุดก้อนหินเล็กๆตกหลุม ไปบ้าง หรือเราอาจจะแวะ พักเหนื่อย <laughs> นั่ง เล่น ข้างทางระหว่างทางไปบ้าง หรืออาจจะเจอเหตุการณ์ฝนตกฟ้าร้อง <laughs> หกล้มอะไรระหว่างทางบ้าง แต่เราไม่เคยออกนอกเส้นทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ ในชีวิตของเราเลย ดิมก็เลยรู้ว่าเอ้ยเราผ่านมาเนี่ยครึ่งค่อนชีวิตแล้วนะชีวิตเราเนี่ย เราลองย้อนกลับไป เราก็จะไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเสียใจ ไม่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราเดินผ่านมา แล้วมองไปข้างหน้าเราก็ไร้กังวลด้วยณจุดที่เราอยู่จุดปัจจุบันนี้นั่นหมายความว่าเราพึงพอใจ เราอิ่มเอิบอิ่มเอมนะจุดปัจจุบันของเราแล้วเพราะฉะนั้นประคับประคองอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมในปัจจุบันของเราให้อยู่ในสภาวะนี้ต่อไป เพราะมันงดงามที่สุดแล้ว เพราะเรามองย้อนกลับไปเราไม่ได้รู้สึก เสียหายหรือเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยเรามองว่ามันคือประสบการณ์มันคือ สิ่งที่จะ ยกเราอะสิ่งที่จะ ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ทั้งเหตุการณ์ทั้งเรื่องราวผู้คน ต่างๆแล้วสุดท้ายเลยนะเราก็จะมีคำคำหนึ่ง ซึ่งเป็นคำที่เรา พึงพอใจยอมรับที่สุดก็คือคำว่าขอบคุณ พอเราผุดคำว่าขอบคุณขึ้นในความรู้สึกเนี่ยทุกอย่างมันจะอิ่มเอมอิ่มเอิบขึ้นทันที เพราะคำขอบคุณ มันจะมาก็ต่อเมื่อเราได้รับ ผลที่เราพึงพอใจเท่านั้นใช่ไหม ทันทีที่เราเอ่ยคำขอบคุณคือเราประสบความสำเร็จ ไปแล้ว เราได้รับมันมาแล้ว แล้วเรื่องราวในอนาคตก็ไม่ต้องกังวล เพราะเราขอบคุณตั้งแต่วินาทีนี้ นั่นหมายความว่าเราได้รับมาแล้วเพียงแต่ว่าเรายังอยู่ระหว่างเส้นทางที่จะไปถึงตรงนั้น ก็ให้เรามั่นใจ นะ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้วางแผนชีวิต ก็ซอยแผนงานของตัวเองให้ละเอียดขึ้นมาเป็นรายชั่วโมงรายนาทีรายวินาทีเลยก็ได้ แล้วถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เล็กๆน้อยๆ ก็ ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปวอรี่เพราะแผนมันเปลี่ยนได้ แต่เป้าหมาย เหมือนเดิม นะ วันนี้ดีมฝากไว้เท่านี้ขอให้ทุกคนวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขทำกิจกรรมภารกิจของตัวเองวันนี้ให้มีความสุขอยู่บนแผนงานที่ตัวเองได้กำหนดไว้ให้กับตัวเองนะขอให้ทุกคน เดินทางบนเส้นทางของตัวเองไปอย่างราบรื่นสุขสมหวังทุกประการทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ